ดวง 12 ราศี ช่วงวันที่ 1 ถึง 10 มกราคม 2569 3 ราศีหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เมื่อดวงดาวย้ายให้โชคช่วงปีใหม่ ความรวยจึงมาเยือนเหมือนอยู่หน้าบ้าน เตรียมตัวเปลี่ยนสถานะเป็นเศรษฐีได้เลย ได้แก่ ราศีสิงห์ ราศีพฤษภ ราศีกุม 3 ราศี กราฟดวงชะตาพุ่งรุ่ง 200%ความเพียรพยายามเริ่มส่งผลดี คุณจะได้ผลตอบแทนที่ยอดเยี่ยม ความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นแบบเกินคาด ได้แก่ ราศีกันย์ ราศีธนู ราศีเมถุน 3 ราศี สวรรค์เปิดทาง ชีวิตพ้นจากความมืดมน สิ่งที่เคยติดขัดอุปสรรคที่หนักใจจะคลี่คลาย ชีวิตเหมือนได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ชีวิตจะปังแบบเอา10ล้อมาดักก็หยุดไม่อยู่ ได้แก่ ราศีเมษ ราศีมีน ราศีตุล 3 ราศี สิ่งที่ท้าทายความสามารถกำลังจะมา งานใหญ่รออยู่ก็ไม่ไกลแล้ว การเปลี่ยนแปลงในชีวิตเริ่มเกิดขึ้น ถ้าสู้ไม่ถอย ผลลัพธ์ที่ได้จะดีแน่นอน ได้แก่ ราศีมังกร ราศีพิจิก ราศีกรกฎ